ในอาณาจักรของพระราชาผู้เก่งกาจไรปูไม่มีสิ่งใดขาดแคลน แต่พระราชามักมีความเจ็บปวด และความกระวนกระวายใจว่าใครจะปกครองอาณาจักรนี้ต่อจากพระองค์ เนื่องจากพระองค์ไม่มีบุตรพระราชาและพระราชินีจึงเลี้ยงนกมิตตูเพื่อปลอบใจ พวกเขารักมันเหมือนลูกของตน และใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุข วันหนึ่ง นกแก้วบางตัวบินผ่านมา มิตตูเห็นจึงเรียกพวกมัน เมื่อได้ยินเสียงนกที่บินอยู่ จึงบินวนลงมา และเริ่มพูดคุยกัน มิตตูพูดว่า ฉันมีความสุขมาก ไม่มีอะไรขาดพระราชาและพระราชินีรัก ฉันเหมือนลูก แต่มีนกตัวหนึ่งบอกว่า พวกเขาไม่ได้รักเธอจริง นั่นเป็นเพียงภาพลวงตา ถ้าพวกเขารักเธอจริง จะไม่ขังเธอไว้ในกรงเช่นนี้ แต่มิตตูตอบว่า ไม่ใช่พวกเขารักฉันมากถึงกับทำกรงทองให้ฉัน แต่นกจากภายนอกตอบว่าถึงจะเป็นกรงทอง มันก็ยังคงเป็นที่จองจำ เธอบินได้อย่างอิสระ เหมือนพวกเราไม่ได้ ไปไหนตามใจ หรือกินอะไรก็ไม่ได้ เมื่อได้ยินเช่นนั้น มิตตูก็เสียใจและเริ่มคิด นี่คือความจริงใช่ไหม ฉันไม่สามารถทำสิ่งใดได้ตามใจ นี่ฉันเป็นนักโทษจริงหรือ จึงพูดให้เปิดกรงและบินจากไป พระราชาและพระราชินีร้องไห้อย่างมาก เมื่อเขาจากไป นกอื่นรู้สึกเสียใจ และพูดกับพระราชาว่า ข้าได้รับความรักจากท่าน แต่ข้าทำผิดมหันต์ที่ไม่เข้าใจความรักของท่านพระราชา ข้าจะอธิษฐานขอบุตรให้ท่านจากพระเจ้า มิฉะนั้นข้าจะสละชีวิตของตนเอง จากนั้นมิตตูก็บินจากไป และหายไป ฟังนะลูก ข้าไม่สามารถทำสิ่งนี้ได้ แต่ฤาษีนานทะอาจจะช่วยได้ทั้งสอง เริ่มบำเพ็ญเพียร ไม่นานนานทะก็มาถึงฤาษี และมิตตูคำนับเขา และขอให้เขาบอกทางที่จะทำให้พระราชินีมีบุตรได้ เมื่อได้ยินนารถจึงตอบว่า มิตตูสิ่งที่เจ้าพูดนั้น พระวิษณุเท่านั้นที่รู้คำตอบ หลังจากกล่าวลา พวกเขาจึงไปหาพระวิษณุ พอถึงพวกเขาก็กราบ และมิตตูเล่าเรื่องราวทั้งหมดให้ฟัง พระวิษณุกล่าวว่า พวกเขาจะไม่มีบุตร แต่ถ้าพระพรหมอนุญาตก็อาจมีลูกได้มิตตูจึงพูดว่า ข้าพร้อมจะพยายามทุกวิถีทาง จากนั้นพวกเขาจึงไปหาพระพรหมและกราบขอให้ช่วยหาหนทางให้พ่อแม่ของเขาได้มีบุตร แต่พระพรหมก็กล่าวเหมือนเดิมว่า จุดจุดจุด พวกเขากล่าวซ้ำอีกครั้งต่อพระพรหมและกล่าวว่าเขาเล่าเหตุการณ์ทั้งหมดให้พระราชาและพระราชินีฟัง แล้วกล่าวว่า พระราชากับพระราชินีกำลังเดินทางผ่านป่าไปยังวิหาร ทันใดนั้นพวกเขาได้ยินเสียงเด็กร้องไห้ พวกเขาสงสัยว่าในป่าทึบแบบนี้ทำไมถึงมีเสียงเด็ก ด้วยความสงสัย พระราชาจึงมุ่งหน้าไปยังแหล่งเสียง และพบเด็กทานกวางอยู่บนกิ่งไม้ ไม่มีใครอยู่ใกล้ๆเลย พระราชาอุ้มเด็กขึ้นมา และพูดว่า โอ้พระเจ้านี่คือมายาของพระองค์ใช่ไหม จากนั้นพระองค์พาเด็กไปที่วิหาร ปุโรหิตกล่าวว่า เด็กคนนี้คือพรจากพระศิวะขอให้เลี้ยงดูเธอให้ดี และตั้งชื่อว่าสิวานี จากนั้นพระราชาพาเธอกลับพระราชวัง ทั้งอาณาจักรเต็มไปด้วยความยินดี วันเวลาผ่านไปสิวานีเติบโตขึ้นอย่างช้าๆ เธอมักจะเล่นซนกับสหาย และบางครั้งก็ก่อกวนชาวบ้านพระราชาสอนเธอ ทุกอย่างทั้งการใช้อาวุธและตำราวันหนึ่งฤาษีกำลังบำเพ็ญเพียร สิวานีพยายามปลุกเขา แต่เขาไม่ลืมตา เธอเริ่มส่งเสียงดัง แต่ฤาษีก็ไม่ขยับ สุดท้ายเธอใช้ธนูยิงใส่ฤาษีจนเขาได้รับบาดเจ็บ ฤาษีลืมตาขึ้นมองเธอด้วยความโกรธ และกล่าวว่า ลูกเอ๋ยเจ้าทำลายสมาธิของข้าเจ้า จะได้รับคำสาปให้กลายเป็นหญิงอัปลักษณ์และแม่มด สิวานีช็อกยืนนิ่งท่ามกลางพายุฝน เธอเริ่มเดินกลับบ้านด้วยความเศร้า สหายของเธอร้องไห้ และวิ่งไปแจ้งครอบครัว เมื่อพระราชินีเห็นใบหน้าบริสุทธิ์ และร่างเปียกของสิวานีจึงถามว่าเกิดอะไรขึ้นลูก สิวานี ร้องไห้ และเล่าเรื่องทั้งหมดให้แม่ฟัง เรื่องนี้แพร่กระจายไปทั่ว พระราชวัง พระราชินี ร้องไห้โศกเศร้ากับลูกสาว พระราชาจึงไปขอร้องฤาษีว่า โปรดยกโทษให้ลูกของข้าสิวานียังเด็ก และเธอจะต้องดูแลอาณาจักรฤาษีกล่าวว่าคำสาปไม่สามารถเพิกถอนได้ พระราชาจึงถามว่า ไม่มีทางแก้เลย หรือฤาษีตอบว่าทางเดียว คือต้องมีคนที่รักสิวานีอย่างแท้จริงฆ่าเธอด้วยความรักและทรมานจากการสูญเสียเธอ จากนั้นสิวานีจะได้รับร่างใหม่ รูปโฉมใหม่พระราชาจึงเล่าเรื่องทั้งหมดให้พระราชินีฟัง เวลาเดินต่อไป สิวานีรู้ว่าอาณาจักรกำลังย่ำแย่ มีความหวาดกลัวและความยากจนเพิ่มขึ้น เธอบอกแม่ว่า แม่จ๋าหนูจะไปจากที่นี่ไกลๆ ถ้าหนูหายดี หนูจะกลับมา ไม่อย่างนั้นก็จะไม่กลับอีกเลย แม่ร้องไห้หนักมาก แต่ก็ไม่อาจห้ามได้ เธอจึงบอกลูกว่าไปเถอะ ลูก แต่อย่าลืมพวกเรานะ เรารักลูกมาก หลังจากอำลา แม่สิวานีออกเดินทางจากบ้านและอาณาจักรของเธอ เมื่อไปถึงอาณาจักรที่ห่างไกล เธอถูกล้อเลียนและดูถูก แม้จะย้ายไปที่อื่น เธอก็ยังไม่มีความสุข สุดท้ายเธอจึงเข้าไปในป่าลึก และตั้งถิ่นฐานที่บ่อน้ำใต้ต้นไม้ เธออยู่ที่นั่นตลอดเวลา ผู้คนรู้ว่าเธอเป็นแม่มดและต่างหวาดกลัว ทำให้สิวานีเริ่มเกลียดชังมนุษย์ และเริ่มขับไล่ทำร้าย และไล่พวกเขาไปเธอกลายเป็นคนอันตรายอย่างมาก จนลืมแม้กระทั่งตัวตนของตนเองวันหนึ่ง ก็เกิดเหตุการณ์ประหลาดขึ้น ขณะที่สิวานีนั่งอยู่ที่ต้นไม้ลูกธนู พุ่งเข้ามาตกในบ่อน้ำของเธอ เธอโกรธมาก เพราะคิดว่ามีคนพยายามจะฆ่าเธอ เธอหยิบลูกธนูนั้นขึ้นมาดู และเก็บไว้กับตัวไม่นานนักชายหนุ่มคนหนึ่ง ก็ปรากฏตัวพร้อมคันธนูสิวานีพูดว่า เจ้าพยายามจะฆ่าข้าด้วยลูกธนูนี้ ตอนนี้ข้าจะฆ่าเจ้าแทนชายหนุ่มผู้นั้นจำต้องต่อสู้กับสิวานี การต่อสู้อย่างดุเดือดเริ่มขึ้น หลังจากศิวานีแพ้ เธอถามว่าเจ้าเป็นใคร ทำไมถึงยิงธนูใส่ข้า ชายหนุ่มตอบว่าข้าชื่อศิวะแล้วเจ้าชื่ออะไร นานแล้วที่มีคนพูดกับเธอด้วยความรัก ทำให้เธอมีความสุขมาก เธอตอบว่าข้าชื่อศิวานี ศิวานีเริ่มหลงรักศิวะในใจ แต่ด้วยรูปลักษณ์อัปลักษณ์ของตนเอง เธอไม่กล้าบอกความในใจ ศิวานีถามต่อว่าทำไมเจ้ายิงข้า เจ้าอยากฆ่าข้าใช่ไหม ศิวะตอบว่าเปล่าเลย ข้าไม่ตั้งใจ ข้าเป็นบุตรของพระราชารัตนสิงห์และพระราชินีโคมันแห่งแคว้นปัลลภ ข้ามีน้องสาวสองคนละตาและลาลี เราแข่งขันกันตั้งแต่เด็กๆตอนนี้ พวกเราทั้งสามเติบโตขึ้น และพ่อแม่เริ่มกังวลเรื่องการแต่งงาน ครูประจำราชวงศ์ได้กำหนดฤกษ์แต่งงาน และบอกให้เรายิงธนูไปในทิศทางที่แตกต่างกัน ใครที่พบลูกธนูจะกลายเป็นคู่ชีวิตของเรา ศิวานีตั้งสติแล้วพูดว่า เจ้ามีสิทธิ์จะฆ่าข้า แต่ข้าไม่สามารถแต่งงานกับเจ้าได้ ศิวะถามอย่างอ่อนโยนว่าทำไมไม่ได้ล่ะ ศิวานีตอบว่าข้าเป็นแม่มด ถ้าแต่งกับข้าแคว้นของเจ้าจะต้องเผชิญผลกรรม ศิวะบอกให้เธอมองตาเขา และบอกว่าเธอสามารถทำอะไรเพื่อเขาได้บ้าง เมื่อสบตากัน ศิวานีรู้สึกราวกับว่าตัวเองมอบทุกสิ่งให้กับศิวะ แต่เธอก็ยับยั้งใจไว้ และพูดว่า อย่าดื้อเลย ศิวะ ข้าไม่คู่ควรกับรักของเจ้า เจ้าหล่อเหลามาก แต่ข้ากลับอัปลักษณ์ข้ามักโกรธง่าย เจ้ากลับอ่อนโยนนี่มันเป็นไปไม่ได้ ศิวะพูดว่าในโลกนี้ไม่มีอะไรที่เป็นไปไม่ได้ ถ้าเจ้าไม่คู่ควรข้าก็ไม่เช่นกัน ศิวะกางแขนออก และพูดว่า ศิวานี เจ้าสวยมาก สำหรับข้ามองตาข้าสิ เจ้าจะเห็นว่าข้ารักเจ้ามากแค่ไหน คราวนี้ศิวานีไม่อาจต้านทาน เธอเข้ามาในอ้อมแขนของศิวะอย่างเต็มใจ เมื่อศิวะชวนเธอกลับบ้านศิวานีบอกว่าข้าไม่อยากกลับที่นี่ คือบ้านของข้าโลกของข้าเจ้าจง อยู่ที่นี่กับข้าเถอะ เพราะถ้าข้ากลับไป คนจะขว้างหินใส่ ข้าพยายามฆ่า ข้าศิวะบอกว่า ไม่ว่าอย่างไร ข้าจะอยู่กับเจ้า ข้าจะแต่งงานกับเจ้า และจะดูแลเจ้าเสมอ เจ้าไม่ต้องขาดอะไรอีก มาอยู่กับข้าเถอะ ศิวานีกล่าวว่า ได้ข้าจะยอมตามเจ้าไปแล้ว พวกเขาก็เดินทางไปยังแคว้นปัลลภด้วยกัน ระหว่างทางพวกเขาเผชิญอุปสรรคมากมาย แต่ผู้คนต่างหวาดกลัวศิวานี และเรื่องราวก็แพร่กระจายไปทั่วอาณาจักร มีคนกล่าวว่าศิวานีไม่ควรอยู่ที่นี่ พระราชาจึงบอกว่าถ้าเธออยู่ต่อจะเกิดปัญหามากมาย ควรส่งเธอกลับไป เมื่อโคมาเทวีฟื้นขึ้นมานางกล่าวว่าพระเจ้า นี่คือเวรกรรมจากชาติไหนกันแน่ นี่ไม่ใช่สะใภ้ของข้า แต่เป็นแม่มด ข้าไม่อาจยอมรับได้ ศิวะจึงกล่าวว่า แม่นี่คือสะใภ้ของท่าน ข้ายิงธนูตามที่กำหนด และธนูนั้นตกใกล้ เธอข้าจึงไม่อาจละเมิดคำพูดของข้าได้ เธอคือภรรยาของข้า ต่อหน้าความมุ่งมั่นของลูกชายพระราชารัตนสิงห์และโคมันเทวีไม่สามารถคัดค้านได้ จำต้องอนุญาตให้อยู่ในวัง ในขณะนั้นเมื่อทหารไปตามหาลูกธนูของพี่สาว พวกเขากลับพบความจริงว่าลูกธนูมาจากศิวานี และเธอกำลังส่งสัญญาณแต่งงานไป เมื่อหนุ่มๆรู้ว่าศิวะแต่งงานกับแม่มด พวกเขาปฏิเสธคำขอแต่งงานจากราชา พี่สาวทั้งสอง คืออูตา และลาลีโกรธจัด และวางแผนฆ่าศิวานี ลตาพูดว่าเราจะทำยังไงให้เหมือนฆ่างู แต่ไม้เท้าไม่หักลาลี ตอบว่าพี่อุตาในคืนแต่งงาน เราจะวางยาพิษเธอ ลตากล่าวว่า เยี่ยม แผนของเจ้าช่างยอดเยี่ยมจริงๆ ในวันถัดมา การเตรียมงานแต่งของศิวานีและศิวะก็เริ่มขึ้น ขณะเดียวกันลตาและลาลีก็เริ่มดำเนินแผนการของพวกเธอลตายื่นนมให้ศิวะ และกล่าวว่าพี่ชายนี่คือนมสำหรับพี่สะใภ้เท่านั้น ศิวะดื่มนม และเมื่อเข้าไปข้างในก็เห็นศิวานีในชุดเจ้าสาว จึงนั่งลงข้างเธออย่างมีความสุข ตามคำของศิวะศิวานีดื่มนมแล้วทั้งคู่ก็เข้านอน ศิวะนอน หนุนตักศิวานี ด้วยความรัก และหลับลึกทันทีเลือดไหลออกจากปากศิวานี เธอรู้ทันทีว่าถูกวางยาพิษตอนเช้า ศิวะตื่นขึ้นและเห็นศิวานีนอนอยู่ เขาปัดผมจากหน้าของเธอและตกใจสุดขีด เมื่อเห็นเลือดในห้องเขาเริ่มร้องเรียกชื่อศิวานีเสียงดัง ทุกคนเข้ามาและศิวะเสียสติจากความเศร้า ในขณะที่คนอื่นแสร้งทำเป็นเศร้า ลาตาและลาลีร้องไห้ ราวกับมีสายสัมพันธ์กับศิวานีตั้งแต่ชาติก่อน หลังจากศิวานีจากไปศิวะคิดถึงเธอมากขึ้นทุกวัน ต้นมะม่วงต้นหนึ่งถูกปลูกไว้ใกล้หลุมฝังของศิวานี และยิ่งศิวะคิดถึงเธอต้นไม้นั้นก็เติบโตอย่างรวดเร็ว ต้นอื่นไม่มีผลเลย แต่ต้นนี้กลับมีผลมากมาย สุดท้ายเหลือผลเพียงลูกเดียว เด็กคนหนึ่งเก็บขึ้นมาและจะกิน ผลไม้พูดว่า อย่ากินฉัน ฉันเป็นของรักของศิวะ เด็กตกใจและกลับบ้านบอกแม่ว่า ผลไม้นั้นพูดได้แม่ของเขาไปดู และเสียงก็พูดว่าฉันเป็นของศิวะ โปรดนำฉันไปหาเขา พวกเขาตกใจแต่กล้าหาญพอจะนำผลไม้นั้นไปยังพระราชวัง และเล่าเรื่องทั้งหมดให้กษัตริย์ฟัง กษัตริย์จึงพาผลไม้นั้นไปหาเจ้าชายศิวะ เขากล่าวว่าผลไม้นี้พูดว่ามันเป็นของเจ้า แต่ศิวะไม่ตอบอะไรเขามักจะอยู่ แต่ในห้องไม่มีใครเข้าใจความเจ็บปวดของเขา เมื่อศิวะไม่ฟังพ่อของเขา พระราชาจึงวางผลไม้ไว้ที่หน้าต่างและกลับไป ผลไม้นั้นยังอยู่ที่นั่นและส่งเสียงเรียกศิวะ ศิวะได้ยินข้าไหม ศิวะ ผลไม้นั้นตกลงไปในบ่อน้ำและวันต่อมาก็มีดอกบัวงอกขึ้นมา ดอกบัวนั้นมีพฤติกรรมแปลกประหลาด มันลอยให้เห็นจากริมบ่อ ผู้คนพยายามจะเด็ดมัน แต่ไม่สำเร็จ เพราะเมื่อมีมือยื่นไปดอกบัวจะหดลงใต้น้ำ กลิ่นของมันเริ่มกระจายไปทั่ว เรื่องของมันก็แพร่ไปทุกที่ มเหสีจึงรีบไปยังวังเพื่อพบศิวะ เมื่อเขาไปถึงห้องศิวะ เขาเห็นว่าเขาไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป เขาไม่รู้จักใครและไม่สนใจ สิ่งใดมเหสีจับเขาพาออกไป เดินพาเขาไปเรื่อยๆจนกลิ่นของดอกไม้แรงขึ้น เพราะมเหสรีพาเขาไปทางบ่อน้ำ กลิ่นนั้นรุนแรงมาก จนศิวะเองก็เริ่มรู้สึกได้ เขารู้สึกสงบอย่างประหลาดที่นั่น เขาเห็นว่ามเหสรีอยู่ข้างๆ และไม่รู้ว่าเขาพูดอะไรอยู่ จากนั้นศิวะพูดว่า มเหสรีเพื่อนของข้าเจ้ามาตั้งแต่เมื่อไหร่ มเหสรีดีใจมาก และตอบว่าศิวะเจ้าพูดกับข้า ข้าแทบไม่เชื่อเลย ขอบใจมากเพื่อนรัก เขากอดศิวะและถามว่าเจ้าสบายดีหรือเปล่า ศิวะตอบว่าข้าสบายดี แล้วจ้องมองดอกไม้ ศิวะบอกว่ามเหสรีไปเก็บดอกไม้ให้ข้าหน่อยมเหสรี พยายามยื่นมือไปเก็บ แต่ดอกไม้กลับหดลงใต้น้ำอีกครั้ง แม้พยายามหลายครั้ง เขาก็ยังเด็ดไม่ได้ศิวะพูดว่ามเหสรีข้าทำไม่ได้เจ้าช่วยข้าหน่อย ศิวะจึงเดินไปยังบ่อน้ำและทันทีที่เขาเข้าใกล้ดอกบัวก็โผล่ขึ้นมามองเขา ศิวะมองดอกบัวดอกไม้ก้ม ลงวางอยู่ในมือของเขา เขาเด็ดมันขึ้นมามเหตุกล่าวว่า ดอกบัวนี้สวยงามมาก ข้าไม่เคยเห็นอะไรแบบนี้มาก่อน มันทำให้ข้าคิดถึงหญิงที่ข้ารัก เธออ่อนโยนดัง ดอกไม้มเหสะบอกศิวะว่า ข้ารู้ว่าเจ้ารักเธอมาก แต่บางที พระเจ้าคงอนุญาตให้เจ้าอยู่กับเธอได้แค่นั้น มเหตุจึงพาศิวะกลับบ้าน ทิ้งเขาไว้ที่ห้อง และวางดอกบัวไว้ที่หน้าต่างใกล้เตียง ศิวะจ้องมองดอกไม้ คิดถึงศิวานี กลิ่นหอมแรงจากดอกบัวทำให้เขาหลับลึกลงไป เขาฝันว่าเหมือนศิวานีอยู่ใกล้ๆ ตอนเที่ยงคืน หญิงงามคนหนึ่งปรากฏตัวออกมาจากดอกบัว เธอยิ้มให้ศิวะและเริ่มทำความสะอาดห้องให้เขา ห้องรกกลายเป็นระเบียบเรียบร้อย เธอจูบหน้าผากศิวะแล้วกลับเข้าไปในดอกบัว เมื่อศิวะตื่น เขาเห็นว่าห้องสะอาดอย่างไม่น่าเชื่อ เขาประหลาดใจมาก เพราะไม่เคยเกิดเรื่องแบบนี้ และประตูยังล็อกอยู่จากข้างใน เขาสงสัยว่าใครทำความสะอาด เขามีความสุขมาก และเปิดประตูไปถามลาลีว่าเจ้าเป็นคนทำหรือเปล่า เธอตอบว่าไม่ศิวะ จึงพูดว่าแม่ข้าหิว แล้วข้าอยากกินข้าวแม่ฟัง แล้วร้องไห้ และพูดว่าลูกของข้ากลับมาแล้ว วันนั้นศิวะดูมีความสุขขึ้น แต่เขายังสงสัยว่าใครคือคนที่ทำความสะอาดห้อง เขาจึงตั้งใจดูให้แน่ชัดในคืนนี้ เขาเฝ้าดูดอกบัวโดยไม่หลับรอจนถึงเที่ยงคืน หญิงคนเดิมก็ออกมาจากดอกบัวอีกครั้ง เธอสวยสง่าผมยาวถึงเอว เหมือนนางฟ้าแต่งชุด ขาว เปล่งประกายงดงาม เธอเริ่มทำความสะอาดห้องศิวะอีกครั้ง เธอจูบหน้าผากเขาอีกครั้ง แต่คราวนี้ศิวะจับมือเธอไว้ และถามว่าเจ้าคือใคร ทำไมจึงแสร้งเป็นศิวานี หญิงนั้นตอบว่าศิวะข้าคือศิวานี ภรรยาของเจ้าศิวะถามกลับว่าเจ้าเป็นศิวานีได้อย่างไร ศิวานีเล่าเรื่องทั้งหมดให้ฟัง แต่ศิวะไม่เชื่อว่าเธอเป็นเจ้าหญิง เขาพูดว่าถ้าเจ้าคือเจ้าหญิงจริง พาข้าไปยังบ้านของเจ้า ข้าจึงจะเชื่อเจ้าเห็นด้วย และในเช้าวันรุ่งขึ้น พวกเขาเริ่มออกเดินทาง แม้จะรู้สึกกลัว แต่พวกเขากล้าหาญและมุ่งหน้าเข้าสู่ป่าไปด้วยกัน ในที่สุดพวกเขาก็ถูกกลุ่มโจรจับ เพราะมีจำนวนมากกว่า โจรหัวหน้าโจลามาเผชิญหน้ากับพวกเขา เขาแนะนำตัวด้วยความภาคภูมิใจ และพูดจาดูหมิ่นศิวะโกรธมาก และขู่ว่าจะสู้กับเขา โจลาหัวเราะและขู่ว่าจะทำร้ายศิวานี ศิวะยิ่งโกรธ และพูดอย่างเด็ดขาด ศิวานีพยายามหยุดศิวะ เธอพูดกับโจลาอย่างสุภาพว่าข้าเหมือนน้องสาวของท่าน มีอะไรที่เราจะมอบให้ท่านได้บ้าง โจลาปฏิเสธความสัมพันธ์ใดๆกับพวกเขา และย้ำว่าเขาคือโจลาโจรผู้ไม่เกี่ยวข้องกับใคร ศิวานีจึงฉีกชายสารีของเธอ และผูกไว้ที่ข้อมือของโจลา เรียกเขาว่าพี่ชายโจลาร้องไห้อย่างหนัก เขาบอกว่าถูกสังคมทอดทิ้งและต้องกลายเป็นโจร เพราะความจน ศิวะกล่าวว่าเขาคือศิวะ และอยากให้พวกเขาเข้าร่วมกับเขาเพื่อมีชีวิตที่ดีขึ้น ด้วยความจริงใจของศิวะและศิวานี โจลาและเหล่าโจรเชื่อและยอมวางอาวุธ เดินทางไปพร้อมกับศิวานี ระหว่างทางศิวานีถามเรื่องชีวิตของโจลาโจลาเล่าอย่างเปิดใจว่าเขาเกิดในครอบครัวยากจน เขาต้องทนความหิวและแม่ของเขาทำงานหนักทุกวัน แต่ไม่พอเลี้ยงครอบครัว เขาจึงเลือกเส้นทางผิด เขาเริ่มขโมยและกลายเป็นโจรคนสำคัญ หลายคนที่ลำบากเหมือนเขาก็ตามมา ศิวานีฟังด้วยความอดทน เธอเห็นความเจ็บปวดในตาของเขา เพราะเธอก็เคยผ่านความเจ็บปวดเช่นกัน เธอบอกว่าเส้นทางผิดไม่มีทางนำไปสู่ความสุข เธอให้สัญญาว่าเขาจะมีโอกาสเริ่มต้นใหม่ ถ้าเขาพยายามเปลี่ยนแปลงตัวเองชีวิต เขาจะดีขึ้น โจลาและโจรทั้งหมดตามศิวะและศิวานีมาบนหลังม้า เมื่อถึงเมืองชิรายุกัด ความวุ่นวายก็เกิดขึ้นประชาชนหวาดกลัว และสายลับรีบไปแจ้งข่าวแก่พระราชาไวรัสสิงห์ว่ามีโจรบุกเข้ามาในเมืองประชาชนหวาดกลัว พระราชาจึงสั่งแม่ทัพนากุลให้ไปจับโจรทั้งหมดมาพบเขา แม่ทัพนากุลออกเดินทางพร้อมทหารพระราชาถามราชินีว่าเกิดอะไรขึ้น ทำไมบนหลังคาวังมีเสียงอีกาโวยวาย นั่นอาจเป็นสัญญาณดี แต่การมาของโจรนี้หมายความว่าอย่างไร ราชินีบอกว่าอย่ากังวลเลย ฝ่าบาทข้ารู้สึกว่ายังมีสิ่งดีรออยู่ โจรบุกเข้าราชอาณาจักรของเราประชาชนต่างหวาดกลัว พระราชาไวรัสสิงห์รีบสั่งแม่ทัพนกุลให้นำกองทัพไปจับโจรทั้งหมด นกุลรับคำสั่งและออกเดินทางพร้อมทหาร พระราชาพูดกับราชินีว่าตั้งแต่เช้าอีกาบนหลังคาร้องเสียงดัง นี่อาจเป็นลางดี แต่ทำไมโจรจึงเข้ามาในเมือง ราชินีกล่าวว่าฝ่าบาทอย่ากังวล ข้ายังรู้สึกว่ามีบางอย่างจะเกิดขึ้น นกุลและกองทัพล้อมโจรไว้ ศิวานีถามว่าท่านเป็นใคร เขาตอบว่าข้าคือแม่ทัพแห่งชิรายุกัด จะพาทุกคนไปพบกษัตริย์ในฐานะนักโทษ ศิวานีบอกว่าเรายินดีไปด้วย แต่ไม่ใช่ในฐานะนักโทษ นกุลสั่งจับพวกเขา และการต่อสู้ดุเดือดก็เริ่มขึ้น เมื่อเห็นทหารบาดเจ็บมากมายนกุลจึงสั่งหยุดรบและนำทุกคนไปยังวัง เมื่อไปถึงศิวานีเข้าสู่ห้องราชสภา พระราชาวิรัตสิงห์วิ่งเข้ามาอดเธอและร้องไห้ด้วยความดีใจ ทุกคนดีใจที่ได้พบศิวานีอีกครั้ง พระราชาบอกว่าตอนนี้ข้าจะไม่ยอมให้เจ้าไปไหนอีก ศิวานีพูดว่าพ่อเจ้าขามีใครมาด้วยนะ เขาคือใคร ศิวะตอบว่าข้าคือศิวะบุตรของพระราชารัตนสิงห์แห่งแคว้นปัลลภและข้ารักศิวานีมาก พระราชาวิรัตสิงห์ยินดีมากและสั่งให้จัดงานเฉลิมฉลองยามเย็น และให้ที่พักอาหารเสื้อผ้าสำหรับแขกทั้งหมด เขาพาศิวานีและศิวะไปพบราชินี เมื่อได้พบกันราชินีก็โผกออดศิวานีและร้องไห้ ศิวานีกล่าวว่าแม่ข้าโชคดีที่ได้ศิวะเขาดูแลข้าและรักข้าแม้ในวันที่ข้าเป็นแม่มด ข้าอยากขอบคุณฤาษีผู้ที่สาปข้าเพราะคำสาปนั้นทำให้ข้าได้พบรักแท้ ราชินีกล่าวว่าไปพบฤาษีเถอะลูก แต่ก่อนอื่นมากินอะไรสักหน่อย วันรุ่งขึ้นพวกเขาไปหาฤาษีฤาษีประหลาดใจที่ศิวานีงดงามเช่นนี้ และอวยพรให้เธอได้เป็นราชินี ทั้งคู่ไปบูชาที่วัดพระศิวะ และพบนกแก้วตัวเก่าที่เคยรู้จัก พวกเขานำนกกลับวัง แต่ไม่ขังไว้ ปล่อยมันเป็นอิสระ หล่อตาและลาลีแต่งงาน และหลังจากศิวะจากไปทรัพย์สินในวัง ถูกแบ่งให้พวกเธอ แต่พวกเธอกลับทะเลาะกัน ทำให้ความสุขในเมืองหายไปประชาชนกล่าวว่า แม้ศิวานีจะเคยเป็นแม่มด แต่เมืองก็เคยสงบสุข ตอนนี้ไม่มีความสุขหลงเหลือพวกเขาคิดถึงศิวะและศิวานี ศิวะและศิวานี ครองราชย์ด้วยความยุติธรรม เมืองเต็มไปด้วยความสุขและความเจริญ นกของพวกเขาทำหน้าที่เป็นสายลับ คอยรายงานข่าวสารใหม่ๆ นกของพวกเขาทำหน้าที่เป็นสายลับ คอยนำข่าวสารใหม่ๆ มาให้ราชอาณาจักรเต็มไปด้วยความสุขและความเจริญ ทั้งสองปกครองด้วยความยุติธรรม